สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav นะฮะผมว่าอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ใช้โซล่าหลายท่านเนี่ยที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการตั้งค่าของตัวอินเวอร์เตอร์นะฮะ อันนี้เนื่องจากตัวอินเวอร์เตอร์ของผมตอนเนี้ยที่ใช้อยู่เนี่ยผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เป็น charger แล้วมันเป็นอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะระบบก็จะคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะบอก ข้อมูลก็แล้วกันนะฮะเนื่องจากตัวนี้ผมต่อพ่วงตัวอินเวอร์เตอร์เข้ากับ เอ็ม พี พี ที อีกตัวหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการชาร์จเข้าแบตเตอรี่มันชาร์จได้เร็วกว่า เนื่องจากตัวนี้เป็นยังเป็น พี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่นะฮะมันก็จะชาร์จได้น้อยกว่า ดึงกระแสจากแผงได้น้อยกว่านั่นเองฮะทำให้แบบ เออบางทีมันไม่ทันนะกับการที่เราใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นนะตอนนี้ก็ระบบที่ขึ้นมาปกตินี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือมันไม่ได้ใช้การชาร์จเลยตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของไฟบ้านนะฮะ เอ ซี นะฮะ เวลาถ้าเกิดไฟ เอ ซี มันขึ้น แบบนี้นะฮะ bypass แปลว่าเราไม่ได้ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะฮะประมาณนั้นตัวนี้เราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ล้วนๆแบตเตอรี่ที่มาจากโซล่าที่มันชาร์จเข้าไปอยู่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะแบตก็จะมีกระแสที่เราใช้งานประมาณ แปด แอมป์ตอนนี้ช่วงเวลาก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงตอนนี้ก็ได้ได้แดดเต็มที่แล้วกับการใช้งานนะฮะก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่การเซตค่าจริงๆไม่ต้องเซตอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าค่าที่เขา ปรับมาให้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลอยู่บางบางตัวที่เราต้องมาตั้งค่านะเพราะไม่ให้ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น ชาร์จ แบตเตอรี่ไปด้วยแล้วก็ใช้ไฟบ้านไปด้วยนะเนื่องจากตัวนี้มันเป็นทั้ง on grid และ off grid นะมันสามารถที่ on grid และ off grid ได้ด้วยนะสำหรับรุ่น น่าจะเป็นพามิสเตอร์นะพามิเตอร์สามกิโลสามกิโลวัตต์ นะโอเคเข้าไปที่ enter กด enter ค้างไว้นะฮะ เมนูแรกตัวนี้ศูนย์ ศูนย์ก็คือมันเป็นแค่เมนูกลับนะ อี เอส ซี ก็คือย้อนกลับแค่นั้นเองเราก็กด up and down ไปได้เลยนะฮะอ่า down ตัวนี้มันกลายเป็นหนึ่งนะฮะไอเบอร์แรกเนี่ยที่เราใช้งานอยู่ตัวนี้ผมใช้เป็น เอส บี ยู นะฮะเนื่องจาก ตัว เอส บี ยู เนี่ยมันอ่าเราเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ด้วยการกด enter นี่แหละ เอส บี ยู จะทำหน้าที่ที่ต่างกันกับตัวอื่นๆนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูแล้วกันอ่ามันมีอ่า เอส โอ แอล เอส โอ แอล นี้มาคือมาจากโซล่านะอย่างเดียวนะฮะโซล่าก็คือลักษณะการทำงานของมันคือเป็นโซล่าก่อนนะฮะแล้วก็จากนั้น ถ้าแบบโซล่าไม่พอมันก็จะใช้แบตเตอรี่นะเดี๋ยวผมจะขยับไปเรื่อยๆพอดีว่ามันจะ อ่า โซล่าไปเรื่อยแล้วจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะถ้าเมื่อแบตเตอรี่ไม่มีแรงดันก็จะใช้ไฟบ้านนะฮะมันจะมันจะเรียงกันแบบนี้ถ้าเราเลือกโซล่าก่อนนะแต่ว่าข้อเสียอย่างคือว่ามัน มันจะเข้าไปในวงจรเราตอนที่เราจะชาร์จแบตนะฮะเช่นบอกว่า พอทุกอย่างมีปัญหาปั๊บมันก็จะวิ่งเข้าหาไฟบ้านเลยนะผมเลยเลือก เอส บี ยู เอาไว้นะตัวตัวนั้นเป็น เอส โอ แอล นะโซล่าอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าใช้โซล่าไม่มีโซล่าเพียงพอก็จะใช้แบตแต่ถ้าเกิดว่าใช้แบตเตอรี่ไม่เพียงพอก็จะใช้ ไฟบ้านนะมันจะมันจะนะตัวนี้ เอส โอ แอล นะ แล้วก็เมื่อไม่มีแหล่งจ่ายถึงจะใช้ไฟบ้านนะประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าระบบมีปัญหามันจะเป็นแบบนั้นอ่ะตัวที่สอง อ่าตัวนี้เป็น เป็นรูปมันเนี่ยเป็นเหมือน U U E I ประมาณเนี้ยอ่าเป็น U T อ่า U T I ตัวนี้มันเป็นจ่ายไฟพร้อมกับโซล่าพร้อมกันนะฮะตัวนี้ตัวนี้จ่ายไฟพร้อมกับโซล่าพร้อมกัน ก็คือมันยังไงก็ใช้ไฟบ้านประมาณนั้นนะฮะถ้าเราต่อไฟบ้านเข้าไปมันก็จะใช้งานร่วมกับโซลาร์เซลล์นะฮะ อ่าผมเลือก เอส บี ยู เอส บี ยู ตัวนี้ก็คือว่าใช้โซล่าก่อนถ้าไม่มีโซล่า ไม่มีแสงแดดนั่นเองฮะก็จะใช้แบตเตอรี่ มันก็ลักษณะจะคล้ายๆกันกับ เอส โอ แอล นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะ ไม่ถึงเอ่อไม่ถึงขั้นที่กระแสมัน drop ของแบตเตอรี่เลยนะฮะมันก็ มันจะใช้โซล่าร่วมกับแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะตัวเนี้ยมันคือใช้โซล่าอ้าวเห็นไหมมันมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มันชอบกลับหน้าแล้วผมไม่ได้กดมันอ่า ข้อหนึ่งนะ ผมเลือกเป็น เอส บี ยู นะมันจะใช้โซล่าร่วมกับแบตเตอรี่นั่นเอง ถ้าไม่มีแสงแบตเตอรี่มันก็จะ ใช้ไฟบ้านเหมือนกันอันนี้ในกรณีที่มันไม่เพียงพอนะแต่ว่าผมเลือก เอส บี ยู จะทำงานได้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าตัวนั้นตัวอันโซล่าอันแรกเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนต่อเนื่องกันนะฮะ อ้าวอีกแล้ว โอเคข้อแรกนะข้อแรกผมเลือก เอส บี ยู นะฮะอ่ะ จากนั้นข้อต่อไปอื่นๆพวกการ เอ่อเลือกกระแส maximum ในการชาร์จตรงนี้เราไม่ได้ใช้ไฟบ้านชาร์จอยู่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ย อ่ะอันนี้คือใช้ไฟบ้านชาร์จนะข้อสองเนี่ยผมไม่ได้ใช้ไฟบ้านชาร์จอยู่แล้วผมใช้โซล่าชาร์จเท่านั้นเดี๋ยวไปดูข้ออื่นกันนะ อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจากผมใช้ เอ็ม พี พี ที เข้ามาช่วยนะฮะผมไม่ได้ใช้ไฟบ้านชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่เลยข้อนี้ไม่จำเป็นนะเอาไปอีกแล้วเห็นไหม อืมไปไปข้อที่เราจะต้องปรับเลยดีกว่าไม่งั้นมันจะกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรนะฮะตัว เอ ซี input นะฮะเราเลือก default ไว้ที่เป็น voltage นะที่คือเราใช้แรงดันไฟฟ้าบ้านปกติไม่ใช่เป็นแบบ ยู พี เอส นะฮะ ข้อ ข้อตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรนะฮะ ส่วนข้อสี่แรงดัน saving ประมาณนี้แรงดัน saving ก็ไม่ต้องไปเซตอะไรมานะฮะเลือก default เอาไว้นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ชนิดอ่ะเอาตัวนี้แบตเตอรี่ชนิดเป็น ชนิดของแบตเตอรี่นะฮะมันจะมีอ่า เอ จี เอ็ม มี Floatless แล้วก็มี user นะผมเลือกเป็น user เนื่องจากเราจะต้องไปปรับค่าแรงดันของมัน ของที่การใช้งานอ่ะมันต้องเลือกเป็น user ไว้ไม่งั้นมันจะไม่เปลี่ยนค่าตามที่เราตั้งนั่นเองนะ ข้อห้าเนี้ยผมเลือกเป็น user นะฮะอ่า กลับไปแล้วว้าย อ่ะโอเค ข้อต่อไป ตัวอื่นที่ไม่จำเป็นผมก็จะข้ามไปจะบอกเป็นข้อๆแล้วกันนะข้อห้าผมเลือกเป็น user นะฮะ ตัวนี้อื่นอ่า maximum charge charger อะไรแบบนั้นเราอย่างที่บอกฮะผมไม่ได้ใช้ไฟบ้านในการช่วยชาร์จแล้วก็คือจะไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยไฟบ้านแล้วนะฮะไปข้อ สิบสอง นะฮะข้อ สิบสอง นี่คือแรงดันที่เราจะกลับไปใช้ไฟบ้านนั่นเองอ่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำลง อันนี้ที่เราบอกอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเราเลือกเป็น use นะฮะก็ข้อห้าเมื่อกี้ เราจะปรับค่าตัวนี้แล้วมันจะสามารถทำงานได้นั่นเอง ตัวนี้ผมเลือกต่ำไว้สุดที่แบตเตอรี่ที่ ยี่สิบสอง นะฮะถ้าแบตเตอรี่ต่ำลง ยี่สิบสอง มันก็จะกลับไปใช้ไฟบ้านนั่นเองอ่าบายพาสไปอ่ะข้อ สิบสาม อันนี้ ถ้ามีแรงดันในแบตเตอรี่ เราจะให้มันกลับมาใช้แบตเตอรี่นั่นเอง อันนี้ในกรณีที่อย่างที่บอกฮะ ถ้าโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเข้าไปได้แล้ว ผมจะตั้งต่ำไว้เลยจากนั้นเป็นตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะ สิบสอง สิบสอง ผมตั้งไว้ ยี่สิบสอง อันนี้คือตัดใช้ไฟบ้านเนาะ ข้อ สิบสอง ตัดใช้ไฟบ้าน ส่วนข้อ สิบสาม ตัดใช้กลับไปใช้แบตอีกทีหนึ่ง ผมตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ห่างกันจริงๆแล้วเขามีค่าของเขาไว้ แต่ผมของผมเนี่ยมันเหมาะกับการใช้ ยี่สิบสี่ มากกว่า ก็ลองไปปรับตั้งตามความต้องการของเราเองนะฮะ อันนี้คือให้ปรับไปใช้แบตเตอรี่นะ อ่า ของผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ อ่า บางคนอยากจะตั้งไว้ใช้มันเต็มก่อน ชาร์จแบตเต็มก่อน แล้วค่อยใช้อะไรก็แล้วแต่ ของผมหลักๆก็คือแบตเตอรี่ผมจะทำการเหมือนไปบายพาสมากกว่า เอ้า กลับอีกแล้ว โอเค อ่า นะ สิบสอง สิบสาม สิบสอง เป็นค่าที่เราจะกลับไปใช้ไฟบ้านนะ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำลง อ่า ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะฮะ เมื่อแบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบสอง โวลต์ เนื่องจากของผมเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะ เครื่องเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า เดี๋ยวบอกก่อน จากข้อนั้นข้อ สิบสาม เมื่อแรงดันของแบตเตอรี่ ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ ให้กลับไปใช้แบตนั่นเอง อ่า ผมไว้ตั้งประมาณนี้ อ่ะ ไปข้อที่เราจะใช้เลย อ่ะ ข้อนี้ข้อ สิบหก มันจะ มีการ charger นั่นเองนะฮะ charger อย่างที่บอกผมไม่ได้ใช้การ charger ด้วยไฟบ้านแล้ว ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่สนใจข้ออื่นนะ มันมีข้ออื่นๆ ในนี้ อ่า นี่มีข้ออื่นเยอะแยะนะ อ่า เอส เอ็น ยู มี ศูนย์ห้าศูนย์ มี อ่า ซี ห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบนี้ ผมเลือกเป็น ศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะ นะ ศูนย์ห้าศูนย์ นี่ก็คือ ใช้ solar charge เท่านั้นนะ ผมจะใช้ให้ให้จาก solar charge เท่านั้น เพราะไม่งั้นเราก็จะเสียเงินค่าไฟ ถ้าเราจะใช้ ตัวอื่นนะฮะ เพราะว่ามันก็จะมีค่าเอาไฟบ้านเข้ามาชาร์จ อันนั้น ถ้าชาร์จแบตไม่เพียงพอ อ่า ซี ห้าศูนย์ ก็เราจะใช้โซล่าร่วมกับไฟบ้านนั่นเอง อ่ะ พอกลางคืนเราไม่ได้ใช้อ่ะ มันก็จะชาร์จจากไฟบ้านเข้ามาด้วย ตรงนี้ถ้าโซลาร์เซลล์หมดมันก็จะไม่ทำงานเลย ก็คือเราจะไม่ให้มันกินไฟบ้านนั่นเองนะ ข้อนี้เอากลับไปอีกแล้ว อ่ะ ส่วนข้ออื่นไปไหนละ ข้อ สิบหก ใช่ไหม มีอีกไหมที่ เราต้องปรับ ผมว่าตัวมันก็น่าจะคล้ายๆกันนะพวกตัว charger อ่าข้อสิบแปดมันเป็น เสียง alarm เสียง alarm เสียง alarm control อะไรเงี้ยผมปิดไว้อยู่แล้วนะมันไม่ได้ใช้เวลามันมีปัญหาที่แบตไม่พอแล้วมันก็ดังปี๊บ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 นะฮะ อ่าอื่นๆก็ไม่มีอะไรตัวนี้เราไม่ต้องไปเซตอะไรมันนะฮะข้ามปกตินะฮะเรื่องการ charging อ่าข้อยี่สิบหกเนี้ยอย่างที่บอกครับการชาร์จผมไม่ได้ชาร์จไฟด้วยไฟบ้านอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรกับแบตเตอรี่แล้วเพราะว่าใช้ เอ็ม พี พี ที ชาร์จอีกตัวหนึ่งนะ ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้เหมือนกันนะครับ floating charger ก็ไม่ต้องใช้นะมันตั้งอะไรว่าก็อยู่อย่างนั้นฮะส่วน low ดี ซี offset นะฮะ ดี ซี offset ก็ค่าเดิมของมันนะที่เขาตั้งไว้อ่ะยี่สิบเอ็ดนะฮะ จากนั้นแบตเตอรี่ equalizing ก็ไม่ได้ทำอะไรนะข้อนี้เหมือนเดิมนะฮะ สามสิบสี่ สามสิบสี่คืออะไรเดี๋ยวดูก่อน ผมต้องเปิดคู่มือไปด้วย <laughs> อ่ะสามสิบสี่ สามสิบสี่แบตเตอรี่ equalizing voltage เหมือนกันนะนี่ไม่ได้ใช้นะฮะก็ตั้งค่าตามมัน สามสิบห้าคืออ่าเหมือนกันนะฮะ equalizing time ที่เราจะ ปรับแบตเตอรี่ให้มันเสมอกันอันนี้ผมไม่ได้ใช้เครื่องนี้ในการชาร์จนะฮะ เหมือนกันไม่มีอะไรแล้วนะจบแล้วไม่มีแล้วนะฮะมีแค่นี้สำหรับการใช้งานนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะผมเปลี่ยนหน้าให้ดู นี่ พี วี input มันจะไม่ขึ้นเนื่องจากเรา เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับแบตเตอรี่มันชาร์จเข้าไปในเอ่ออะไรนะ เอ็ม พี พี ที ฮะผมใช้ เอ็ม พี พี ที ในการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้มันจะไม่มีจะไม่มีเอ่อ แรงดันโซลาร์เซลล์เข้ามานะฮะเพราะว่าเป็นการต่อผ่านเฉยๆนะฮะตอนนี้มันก็คือจะมองเห็นแค่แรงดันแบตเตอรี่กับ โหลดนะโหลดที่เราใช้ตอนนี้ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ของของเครื่องที่มันรับได้ประมาณนั้นนะฮะมันก็อยู่ที่อันนี้โวลต์แอมป์นะหนึ่งร้อยสี่สิบสองแต่วัตต์จริงก็ วัตต์จริงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์ที่เราใช้งานอยู่นะฮะก็คือเปิดคอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่กำลังวัตต์ที่เราใช้ใช้ทำงานอยู่นะฮะ อ่ะเห็นไหมแรงดันแบตมันก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะมันเนื่องจากมันถูกชาร์จด้วย เอ็ม พี พี ที อยู่ตลอดเวลานะฮะก็คือตอนนี้แทบจะใช้โซล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะ ตัวตัวนี้ก็ไม่ได้ต่อไฟบ้านเท่าไหร่นะฮะนี่ใช้แบตอยู่ที่แปดแอมป์ก็เหลือๆนะฮะ ตะคริวกิน <laughs> โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะระบบของผมที่ใช้งานอยู่นะฮะสำหรับท่านที่จะตั้งค่าก็ผมว่าน่าจะคล้ายๆกันนะสำหรับตั้งที่ไม่ให้ เครื่องมันชาร์จอ่าเครื่องมันชาร์จแบตประมาณนั้นก็คือ ไม่ได้ใช้ไฟบ้านเข้าชาร์จตอนนี้เปิดไฟบ้านไว้ก็จริงนะตอนนี้เปิดไฟบ้านไว้ก็จริงตรงนี้นะแต่ มันไม่ได้ใช้ไฟบ้านเห็นไหมฮะมันมันใช้ ใช้ตัวโซล่าเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมฮะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก แสงแดดมันเพียงพอที่เราใช้งานในการเข้าไปในแบตเตอรี่อยู่แล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่ แปด แอมป์เหลือเฟือนะฮะ ก็แบตเตอรี่บายพาสกระแสได้ไม่มีปัญหา ส่วน เอ็ม พี พี ที ตัวนี้ที่จะชาร์จอยู่เนี่ย ก็สบายเลย เห็นไหมค่าจริงคือประมาณ แปดจุดสาม แอมป์นะฮะ แรงดันของ แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบหก อ่ะ ถ้าเราดู แรงดัน พี วี อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบหกจุดสาม โวลต์ เพียงพออยู่แล้วนะฮะ ที่มันจะ มันก็เอาตัว พี วี ไปคูณกับ ค่า กระแสเราจะได้ power นั่นเองนะฮะ พลัง พลังงานที่เราใช้วัตต์นั่นเองนะฮะ เราจะได้วัตต์ออกมา ทีนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยมันสบายๆอยู่แล้วไม่มีปัญหานะฮะสำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปิดอยู่สบายเลย นะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆครับในการตั้งค่าเบื้องต้นผมก็ตั้งค่าประมาณนี้นะฮะ จะได้เอาลองไปประยุกต์ใช้กับของตัวเองนะฮะ ว่าที่มันจะติดอะไรตรงไหนอาจจะติดที่การตั้งค่าตรงนี้หรือเปล่านะฮะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีข้อสงสัยก็ลองสอบถามเข้ามาทางเพจได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ